สบายดี สบายดีตอนเย็น สบายดีเด้อหมดทุกคน มาพบพ้อกับช่องทิพย์น้อยร้อยลีลา ปิ้งซี้นเจ้าเอ้ย เนื้องัว เนื้องัว
เนื้อ เนื้อ
เนื้อ เนื้อ เนื้องัว แตงก็มีได้
ร้อน ร้อน
แตงก็มีได้ ย่าแล้วบ่ทันเนาะ
บ่ทันเลย หิวแล้ว
ปิ้งเนื้องัวแล้วก็ทอดปลาส้มนะครับ ทอดปลาส้มข่อย แต่ว่าปลาส้มข่อยจากเละ แต่ว่าเละมันก็เป็นก็โอเคอยู่ ทดลอง ทดลอง เทื่อที่สองบ่พลาด มาเด้อ มาเด้อ ทอดปลาส้มจนเจ้ามันติดหม้อเลยเป็นแบบนี้ เนื้องัว มา มากินนำกัน สบายดี สบายดีตอนเย็นเจ้า มา มากินข้าว มา มา แม่ทอดนะ ปลาส้มข่อยก็ตอนไผตอนมัน แล้วก็เป็นอยู่ พอใจแล้ว มาเผ็ด เอา ต้องเอาที่ขาวไปนะ เออ มา มากินข้าวซุมเจ้า ปลาส้มกะ ตอนปลาส้มกะ เป็นอยู่ เป็นอยู่ ทิพย์น้อยร้อยลีลานี่บ่ได้เรื่องเลย แค่บ่เจ็บแล้วบ่แล้วลูกก็ น้ำมะเขือล่ะ เลขก็บ่ถืก โอ้โห มะเขือ เลขก็บ่ถืกเจ้าเอ้ย แต่แม่นซ่า บ่ไกลจักใบเลย เผ็ดกว่า มันจะสมปลา ยำที่ปาก ไฟฟ้าเฮือนก็บ่มา มาบ่ครบ ฝนก็ตก ฝนตกเลย ฝนต้นไม้แล้วเหรอ ฝนตก หน้าฝน เหลื่อมอยู่นั่นแหละ ฮ้องอยู่นั่นแหละ บ่ตกจักเทื่อวะ มันโตน้อยเด้ มันใส่ขี้บ่เป็น โตน้อยเฮาคั้นมัน
ลาโตส่ำฝ่ามือ
ฝ่ามือมันตอนมันน่ะ มันหยัง หน่อไม้สังไพรออกแล้วข่อยสิเฮ็ดไปใส่ถุงในตู้เย็นเมี้ยน ไปช่องฟรีซเมี้ยนจักสี่ห้าถุง 10 ถุง พอได้แกงเดือนนั้น เดือน 5 พอได้แกงออกพรรษาซะ
บ่ซุ่มมาเรียนบ่ได้ออกอะ ฝนตกริน
แล้วก็ฝนตกรินหั้นแหล้ว จ่งเมี้ยนเฮาก็บ่ได้ใช้ เอามาเฮ็ดไว้กินดีกว่า
วัน 10 ถือว่าตกดีเลยฝนปีนี้เนาะ
เอาแต่หัวที่ 105 พุ้นเนาะ
จะกินตัวใดมันหมุนหมด
ซับตัวละตอนอะมัน คือบ่กลับ
ทอดบ่กรอบ
เผ็ดมันไปกรอบเอา เอาเผ็ดแห้งอันตัว
กรอบแล้ว
โอ้ เซิร์ฟเป็นไปกรุงเทพเด้เฮ้ย กรุงเทพบ่แปม แถวไหน แถวไหนเนี่ย
ปากช่อง
เฮ้ย
ปากช่อง
ปากช่อง ไปกันแล้ว
ทางเข้ากรุงเทพ
มันบอกกรุงเทพ
200-300 โลพุ้นเนาะ
ไปที่ไหน เปรม ไปที่ไหน หาเงินปีหน้าพุ้นแล้ว ค่ากล้องก็ล้านปลาย ล้านสี่ รู้สึกจะดอกไฟมาใส่คอกไก่ก่อน จะใส่ซิมนะเว้ย ว่ามันมาอยู่นำแม่บ่เฮ้ย แม่มาอยู่พี้หรือบ่ หรือไปมา โรงเรียนจะไปเข้าไสซะ
เออ ฝากโรงเรียน
บอก ป.1 มาฝากเนาะ กินซี้นแล้วก็คันแข้วเนาะ กินมะเขือแฮงคัน
เขือในต้นมันแซ่บกว่า
<laughs> แซ่บกว่า
ของเขามัน
กระบวบเขาก็ออกมากะหลายเนี่ย เลย หมากเผ็ดเขาก็ปลูก หมากหุ่งเขาก็ปลูก
ของเขาแจ่วกะปิมัน
หัวสิงไคก็ปลูก ต้นหมากไม้ข้อยก็เอาลงบักหลายๆหนึ่ง เต็มสวนเลยบาด อีก 2 ปี 2 ปีอดเนาะ น้ำทิพย์ 6-7 ปีทำสิกิน ทำสิกินเลย ทำสิขายอีก เก็บแนวละอย่างเนาะ เก็บหน่อหมอกหน่อไม้ ข้อยยังบ่ได้เครือยานางเด้อ ข้อยจะเอาเครือยานางมาปลูกเด้อ เครือยานางยังบ่มี ข้อยเก็บกินอยู่นะ เมือก่อน
บ่เป็นเนาะ มันบ่ออกเอง
เมือบ้านไปก่นเอาอยู่เฮือนอีแม่
มันบ่แม่นป่าเนาะ ท่งนา
มาก่นเอาแล้วก็อยากได้อันนั้น อยากได้ต้นหน่อไม้อะนะ เลี้ยงน้องแน่ จักสองสามต้นเนาะเฮ้ยเนาะ ต้นไม้เลี้ยงน้องยังบ่ได้จักต้นเลย กิมซุงบ่เป็นห่วงมันแล้ว มันติดมันแล้ว มันออกหน่อมันแล้ว กิมซุงอะ ปีที่ 2 ปีที่ 3 เอาไปกิน ปีที่ 2 นี่ออกหน่อเต็มอยู่ เอาบ่หักเด้ แถวนั้นข้อยยังบ่ต้องจักอัน บ่ต้องกับมันห่าง มันจิกัน มันจิกัน ข้อยสับออก เอาแต่ตัวห่างๆเนี่ย มันจะฮักษาง่าย เอาแตะออกแม่เฮ้ย แตะคือข้าวมึงอะ ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อ และที่เข้ามาติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนเด้อ นอนหลับฝันดี บ๊ายบาย